พักแป๊บนึง
พักบ้าง
เธอเริ่มก่อนเลยเริ่มเรื่องงาน
นะ
เรื่องงานกันนะ
เอางาน
<laughs>
พร้อมไหมคะ
เอาเรื่องอะไรดีคะ
เอาเรื่องเซวอ
อุ้ยเรื่องน่ารักน่ารักครับ
มีเรื่องเยอะเลยเหรอคะ
เรื่องเลยนะ
เอาเรื่องการวันนี้กับกระแส
เรื่องงาน
น่ารักจริงเปล่า
ดีเรื่องงานก่อน
เรื่องเซวา
กับการร่วมงานวันนี้ค่ะเป็นไงบ้างครับ
เรื่องงานวันนี้ก่อนนิดนึง
วันนี้นะคะ ก็วันนี้ก็ happy ค่ะ เพราะว่าเห็นแบบบรรยากาศคึกคักตั้งแต่แรก แล้วก็ในเรื่องของความสวยความงามเราก็ชอบแล้วก็สนใจอยู่แล้ว
ไม่ทันละเดี๋ยวค่อยไป
แล้ววันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ๆอะไรเงี้ย อะไรที่ทำให้เราดูดีได้หรือผิวสวยได้เราก็ ชอบทุกอย่าง
อืมกับการดูแลสุขภาพผิวตัวเองเป็นไงบ้าง
แล้วก็มี
ก็ต้องดูแลนะอายุก็มากขึ้นเรื่อยๆไงเราก็
ยังสวยอยู่เหมือนเดิมไหมคะ
ขอเคล็ดลับหน่อย
พยายามให้เหมือนเดิมที่สุด
มีเคล็ดลับเลยคะ
<laughs> คือไม่อยากเปลี่ยนเยอะแต่ว่าอยากให้ดูสุขภาพดีไงเหมือนแบบก็พยายามแบบกินดีนอนดีแล้วก็อะไรที่แบบมันใหม่ๆแล้วดีแล้วก็เป็นธรรมชาติที่แบบหน้าไม่เปลี่ยนอยากให้ทุกคนทักว่าแบบเอ้ยหน้าเหมือนเดิมแต่
ค่ะ
อืม
สวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า งั้นฝากหน่อยค่ะ
ให้ฝากหน่อย
ได้ค่ะก็อันนี้ก็เป็นนวัตกรรมใหม่จากกัลเดอร์มานะคะก็สำหรับใครที่อยาก boost ผิวทำให้ผิวแบบแข็งแรงผิวสวยผิวฉ่ำอย่างเป็นธรรมชาติอะไรแบบนี้อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำเพราะหลายๆคนทำมาแล้วก็ happy กันหมดที่สำคัญก็คือแบบเราก็เห็นแบบพรีเซนเตอร์แล้วว่าเขาแบบน่าจึ้งขนาดไหน
ค่ะ
อ่า
เนาะลองได้เลยนะคะ
ได้จ้า
พี่พูดค่ะถามนิดนึงล่าสุดแบบไป
ให้เปิดจ้า
ใครก่อนดีคะ
เที่ยวแบบ ไป
เอาดี
อาวุโสหรือ
อ่ะเรื่องดีๆน่ารักนะก่อนไปเที่ยวอะไรเงี้ยหวานมากเลย
น่ารักก่อนนะไปเที่ยวมาคุณพัก
ไป
ค่ะแบบ
ผ่อนหย่อนใจ
เที่ยว
เออรอบนี้แบบเหมือนไปเติมความรักเต็มเลยค่ะ
อ๋อ ก็จริงๆก็เที่ยวเรื่อยๆอยู่แล้ว
ๆอืม
เราก็เหมือนแบบรู้แหละว่าจริงๆแล้วเราชอบอะไรอยากทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย plan กันว่าทุกปีเราต้องเที่ยวช่วงไหนเวลาไหน แล้วก็ทำงานตอนไหน คือคงไม่ได้แบบโหทำงานแบบเหมือนเมื่อก่อนเนาะ คือแบบว่ามี7วันทำ7วันอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะพักบ้างเพราะว่าอยากให้แบบสุขภาพจิตดีด้วย แล้วก็แบบเหมือนไม่เหนื่อยเกินไป
เหมือนไปแบบว่าไปพักใจไปฮีลใจกับเรื่องราวต่างๆ
มันก็เยอะเหมือนกันนะปีที่แล้ว
<laughs>
<laughs> แต่ว่ามันคือภูมิคุ้มกันเราก็ หลายต่อหลายปี
อืม
แต่ว่าก็ถามว่าเรื่องที่ผ่านมามันก็ตกใจจริงค่ะ
ค่ะแล้วขออัปเดตนิดนึงค่ะตอนนี้มัน
ตอนนี้เหรอ
เราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็สภาพจิตใจดีขึ้น
ค่ะ
<laughs> ตามเวลานะคะ แต่ก็ยังค่อยๆค่ะ ค่อยๆใช้เวลา เพราะว่าทุกอย่างก็คือมันก็เป็นสิ่งที่คนตกใจกันหมด
ช่วงแรกๆตั้งรับไม่ทันยังไงบ้างครับ
ก็ จริงค่ะก็ประมาณนั้นว่าตั้งรับไม่ค่อยทัน
อืม
แต่ว่าก็รู้เรื่องมาก่อนบ้าง
อืม
แล้วก็เหมือนกับก็ไม่คิดว่าจะเป็นข่าวคิดว่าจะตอนนั้นก็คิดว่าจะแบบเคลียร์กันหลังบ้านเลย แต่พอเป็นข่าวก็ตกใจเพราะว่าเป็นก่อน <laughs> เป็นดิฉันก่อน
ค่ะ เริ่มจากเรา
อ๋อใช่ใช่
แล้วเราก็เลยแบบอุ๊ยเดี๋ยวนะกำลังกินข้าวอยู่เลยตอนนั้นแบบทำไมแบบอาหารเริ่มไม่อร่อยแล้วมีข่าวอะไร คือจริงๆก็ดูที่มาที่ไปอะค่ะ ก็น่าจะมาจากแบบเหมือนเขาบอกว่าเป็นแก๊งนี้ใครคนใดคนหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนมีคอมเมนต์มากกว่าว่าเอ๊ะหรือจะคนนั้นคนนี้แจ็คพอตก็เลยตกเป็นเรา แล้วพอเราอ่านเนี่ยจริงๆแบบตอนนั้นเราก็รู้แหละ
อืม
ว่าแบบมันเกิดอะไรมีเหตุการณ์อะไรแต่ว่าเราก็พูดอะไรไม่ได้อะค่ะ
ค่ะ
ก็เราก็ต้องแก้ตัวเราก่อน <laughs> เพราะว่ามันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
อื ม
พอตอนนั้นแบบ
มันโกรธไหมตอนนั้นที่โดนโยงว่าเป็น
อ๋อจริงๆตอนนั้นก็เหมือนกับอยากตอนแรกยังชิลๆอยู่ค่ะแต่พอตอนหลังเริ่มจริงจังเริ่มเอารูปไปลงอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้แบบมันอาจจะล้ำเส้นนิดนึงเกินไปนิดนึงแต่ว่าก็พอผ่านไปไม่ถึง24ชั่วโมงทุกอย่างก็เกิดเป็นเรื่องใหม่เราก็เลยวุ้นบินพอดีด้วยค่ะคืนนั้นบินไปญี่ปุ่นพอดีก็เลยแบบพักผ่อนอยู่ที่นั่นไม่ได้แบบอัปเดตอะไรที่เมืองไทยเยอะแต่ว่า detail ที่ผ่านมาเราอัปเดตจากเพื่อนๆเรื่อยๆอยู่แล้ว
เพื่อนเพื่อนเพื่อนในแก๊งตอนนั้นแบบ feedback กันยังไงบ้างคะพอมันเป็นประเด็นเกิดมา
ตอนพี่อะเหรอ
ของพี่ก่อนเอาของพี่ก่อน
อ๋อตอนพี่เกิดเหรอ ก็ทุกคนก็บอกเฮ้ยทำไมเป็นเราได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวุ้นก็บอกว่าเขาคงเดากันมั้งแต่ก็คือถ้าเกิดเดาอ่ะแล้วมันเป็นอักษรย่อหรืออะไรเรายังเข้าใจได้แต่พอเอารูปไปลงเราก็รู้สึกว่าอันนี้อาจจะเกินไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคนก็ถ้ามองในส่วนดีคือทุกคนก็ช่วยกัน
อืม
แบบแชร์ในเรื่องของเราว่าแบบมันไม่เป็นเรื่องจริงแล้วก็ให้กำลังใจเยอะก็ถือว่ามองด้านบวกไว้ก่อนเพราะว่ามัน โลกมันเครียดเยอะแล้ว <laughs> ก็เลยมองแบบนี้
ในตอนนั้นพี่วุฒิมีคุยกับพี่นานาไหมครับว่าอยากให้ออกมาชี้แจงว่าแบบ
คือ
คนเข้าใจผิดไปใหญ่แล้ว
มันไม่ใช่เรา
ยอมรับว่าตอนหลังๆไม่ค่อยได้คุยกันเลยค่ะเพราะว่า
อะไรอย่างเงี้ยอืม อ่ะ หมายถึงว่าก่อนที่จะมีข่าว
คือคุยน้อยเพราะว่าตอนนั้นมันเริ่มมีเรื่องเราก็อยากให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องเขาคุยกันเองมากกว่าอะไรเงี้ยเราในส่วนของเราเราก็ทำหน้าที่ในแบบที่
อืม
รับรู้แล้วก็ คุยกับเขาหลายๆอย่าง
อืม
ก่อนหน้านี้แหละ แต่ว่าสุดท้ายมันเกินความควบคุมที่เราจะช่วยได้แล้ว
แต่เหมือนเขาก็ repost เราด้วยที่เราออกมา
เอาตอนที่เรา
ช่วงนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ก็น่าจะแบบมีเยอะอะค่ะวุ้นอาจจะไม่ได้เห็นทุกคนด้วยแหละแต่ว่าช่วงนั้น repost เยอะแล้ววุ้นบางทีวุ้นอยู่ตอนนั้นอยู่ต่างประเทศด้วยมันก็เลยแบบเห็นไม่หมด แต่ก็ตอนนั้นก็รับรู้ค่ะว่ามีการ repost
พอ เปิดไปแล้วเนาะว่าเป็น ที่ feedback ของเพื่อนๆที่เหลือ ตอนนั้นยังไงต่อ
โอ้ <laughs> ยาวเลยนะอย่างเงี้ย
หมายถึงว่าแบบ หมายถึงว่า
คือจริงๆอ่ะวุ้นบอกวุ้นยอมรับว่าเรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะต้องแบบ มันเป็น detail ที่พูดยากมากเลยเพราะมันเยอะไปหมดเลยค่ะก็ตอนนี้ถ้าเกิดอย่างที่ทุกคนเห็นออกมาก็ มันก็ต่างคนต่างต้องให้เป็นเรื่องของกฎหมายหรืออะไรต่างๆไปก่อน
อืม
เราก็เป็นเหมือนแบบคนที่แบบให้กำลังใจเพื่อนๆมากกว่า
อืม
ว่าโอเคไหมคือเมื่อวานก็เพิ่งเจอเพื่อนเพื่อนที่แบบมีปัญหาอะไรเงี้ยก็ให้กำลังใจกันค่ะเพราะว่านี้คือสิ่งที่เราทำได้เรามีจุดยืนว่าเราอยู่ในส่วนของความถูกต้องเราก็อยากให้แบบ เฮ้ยทุกคนที่เดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีกำลังใจแล้วก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีทุกฝั่ง
ขออนุญาตถามค่ะใคร
อย่างตอนนี้แต่ละคนได้แบบว่า ได้คืนเงิน
จริงๆ ตอนนี้ยังไม่ได้อัปเดตนะวุ้นว่าเขาอะคือตอนเนี้ย detail พวกเนี้ยเหมือนกับต้องมีทนายคุยกันวุ้นเลยไม่รู้ว่าเขาอัปเดตไปถึงไหนแล้วได้หรือไม่ได้ยังไงแต่ว่าตามที่เห็นในข่าวอะก็เหมือนกับยังไม่ได้
ยังไม่ได้สักคนเลยใช่ไหมครับ
แล้วทำไมพี่ถึงรอดอ่ะเนี่ย
อืม
เราเป็นคนเดียวไหมพี่วุ้น
เราเป็นคนเดียวสาธุ
อืม <laughs> เออ
ทำไมพี่ถึงรอด ได้พักหรือเปล่า
เออ
ก็จริงๆจริงๆวุ้นเป็นคน manage เรื่องนี้อยู่แล้วค่ะ
อืม
ก็แบบเหมือนเป็นคนที่ดูแลแล้วก็มีการปรึกษาครอบครัวอยู่แล้วถ้าเกิดมันมีอะไรมีการแบบทำธุรกิจหรือมีโอกาสอะไรที่เขาชวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะวุ้นก็ดูว่าอะไรที่เป็นไปได้แล้วก็อะไรที่วุ้นรู้สึกว่าเอ้ยมันเราเข้าใจแล้วก็เหมาะสมกับเราเราถึงทำแต่ว่าอันไหนที่ไม่เข้าใจก็ขอผ่านเฉยๆ
อา อืม
อันนี้ก็คือเราปฏิเสธก็เลยไม่ได้
แต่จริงๆเขามีเอ่ยปากไหมคะพี่
ค่ะบ่อยหลายครั้งค่ะ
ก็เลยไม่โดน
อ๋อเจอหลายครั้งแล้ว
แต่หมายถึงว่าแต่ช่วงนั้นก็คือมีมาทักชวนมีมาแบบพูดคุยรายละเอียดอะไรอย่างนี้บ้างใช่
แต่เราก็ปฏิเสธ
ไม่ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องแบบเหมือนเรารู้จักกันมานานก็จะมีเรื่องของการแบบทำธุรกิจลงทุนทำธุรกิจต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าช่วงนั้นวุ้นก็อาจจะยังไม่ได้แบบมีเวลาหรืออะไร
ไหม
อืม
ทำเยอะก็ไม่ได้ทำอะไร
ณตอน
ถาม
เราก็เลย
นี้
หลายคนอยากรู้แบบสภาพจิตใจพี่เจมส์ล่ะ
รอด
เป็นยังไงบ้างเพราะเหมือนโดนหนักที่สุด
เพราะว่าแบบ เจอหนัก
กอดกันทุกวันให้กำลังใจทุกวันอย่างเมื่อวานเนี้ยค่ะก็เป็น ช่วงวันเกิดพอลล่าคือทุกคนก็สภาพจิตใจก็แย่ค่ะก็ยอมรับว่าต้องแบบปลอบใจเพื่อนบ่อยแล้วก็เมื่อวานก็พาไปแบบเหมือน sound bath healing จิตใจแบบอยู่กับธรรมชาติหรืออะไรคือทุกคนก็ต้องมีตัวช่วยนอกจากครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆที่หวังดีกับเขาแล้วอะบางอย่างก็อาจจะต้องหากิจกรรมที่แบบเฮ้ยไปวัดบ้างนะพาไปทำบุญแล้วก็แบบพาไปอยู่กับธรรมชาติแบบคิดอะไรให้มันแบบสงบไม่งั้นตัวเองก็อาจจะถ้าเครียดไปสุขภาพก็จะไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามช่วยเพื่อนๆที่เดือดร้อน
อ๋อ
ในมุมของความสัมพันธ์คือแก๊งก็คือไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แล้ว
เชื่อติด
คือวุ้นว่าตอนนี้ค่ะมันคือต้องเป็น step by step มากกว่าแต่วุ้นตอบแทนคนอื่นไม่ได้เหมือนกับตอนนี้มันเรื่องมันก็อาจจะใหญ่อย่างที่ทุกคนเห็นก็ปล่อยให้มันไปตามเวลาว่าเขาเคลียร์เรื่องอะไรกันได้มากกว่า
คือทุกคนยังอยู่ในช่วงเปราะบางที่
สุดนะวุ้นว่าเรื่องแบบคือตอนหลังจากที่มีข่าวนี้อะไรเงี้ยค่ะคือคนไม่ได้ให้กำลังใจวุ้นเรื่องข่าวเท่าไหร่นะ <laughs> เหมือนแบบตอนแรกที่มีข่าวอะไรเงี้ยคนไม่ได้ให้กำลังใจเรื่องข่าวส่วนใหญ่จะให้กำลังใจเรื่องแบบเหมือนแบบ รู้ว่าเราเสียใจอะไรเงี้ยรู้ว่าเราแบบ
ค่ะ
อกหักอะไรประมาณนี้ก็ได้กำลังใจเรื่องพวกนี้
อย่างตัวพี่วุ้นเองความสัมพันธ์เรายังใช้คำว่าเพื่อนได้อยู่
มัน ไปต่อไหมครับ
คือตอนนี้วุ้นก็ step ออกมานิดนึงเพราะว่าวุ้น คุยกับเพื่อนที่เขา เจอปัญหาอะไรต่างๆเยอะอะไรเงี้ยค่ะวันนี้วุ้นก็อยากดูแลตรงนั้นก่อนแล้วก็คือทุกคนตอนนี้มัน มันเรื่องมันแต่ละวันมันก็ค่อยๆมาเรื่อยๆแหละแต่ว่าวันนี้ก็คุยกัน
ก็คือให้ระยะ
ถอยออกจาก
ถอยออก
ให้ระยะห่าง
ถอยห่างออกมาก่อน
เดียวอร่อยใช่ ก็จริงๆวุ้นก็อยากให้ทุกอย่างจบด้วยดีแหละวุ้นเป็นคนที่แบบไม่ชอบมีเรื่องกับใครไม่ชอบให้ใครทะเลาะกันอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดมันมีเรื่องแบบนี้ก็เกินความควบคุมจริงๆ
แล้วอย่างพี่แอนอลิชาล่ะคะคือยังอยู่กับเราไหมหรือว่ายังเพราะเห็นแกก็
คุยค่ะพี่แอนก็ยังคุยอยู่ค่ะก็เขาก็เป็น
มากับพี่แมน
คนที่เหมือนกับคอยแบบอัปเดตด้วยกับเราด้วยว่าเอ้ยเพื่อนๆเป็นยังไงเขาก็มีคุยกันบ้างค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกัน
อาจจะไม่มีภาพแต่ว่าก็คือยัง
ขนาด
ยังติดต่ออยู่
เล่าสู่กันฟังอัปเดต
ก็เห็นว่ายังคุยกันบ้าง
เหมือนพอพี่แอนเขาคุยทั้งสองฝั่งเขาก็โดนโจมตี
ได้ข้าวสารงานเมื่อเช้าได้ข้าวสารเลย
อเมริกา ก็
อันนี้มันก็อาจจะเป็นแบบความคิดเห็นเนอะซึ่งเราก็อาจจะต้อง
เพราะว่าไปทาง
ดูตามความเป็นจริงด้วยแหละว่า
นวัตกรรมข้าวไทย ได้ข้าวสาร
มันไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์นี้เลยแต่ว่าคอมเมนต์จะเป็นไปในทางไหนพวกเราก็ต้องรับฟังแล้วก็ผ่านปล่อยผ่านไปบ้าง
แล้วอย่างความสัมพันธ์เพื่อนๆในแก๊งกับพี่แอน
เหมือนพี่บอย เราแบบเรื่อง
จริงๆก็เขาก็เห็นคุยกันเรื่อยๆนะคะแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เจอกันมากกว่า
แล้วอย่างตัวพี่บอยเองอ่ะเขาก็บอกว่าเขาไม่กล้าแม้แต่จะไปดู IG Story เพราะว่ากลัวว่าแบบ ฝั่งนี้จะเห็นแล้วเขาจะคิดยังไงกับตัวเขาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยพี่บอยวุ้นโอเคมากแต่ว่าแค่ยังไม่มีโอกาสได้คุยกันมากกว่า
เขาอาจจะคิดไปเอง
แล้วก็ <laughs> จริงๆจริงๆคุยได้ค่ะเพราะว่าพี่บอยไม่ได้ทำอะไรผิดเราก็คุยกับพี่บอยปกติได้แต่ว่าเราอย่างเพื่อนๆที่เขาแบบเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนมีความคิดเห็นยังไงก็ ตอบแทนคนอื่นไม่ได้จริงๆ
อ่ะพี่วุฒิอีกเรื่องของธุรกิจที่คุณถอน
ถอนหุ้นค่ะเออ
ที่จบออกมา หลายคนแบบอยากจะเคลียร์ให้มันชัดเจนยังไงครับบางคนแบบ
มีปัญหากัน
เกิดอะไรขึ้น
ก็วุ้นก็รู้สึกว่าวันนี้ค่ะวุ้นอยากจะทำอะไรที่เรารู้สึกมีความสุขเรารู้สึกทำแล้วมันไปในทางที่เป็นตัวเราจริงๆ
อืม
แล้วอะไรที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันอาจจะ ไม่ได้เป็นแบบที่เราอยากทำต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องรู้แล้วก็เคลียร์กันว่าเออขอถอนหุ้นออกมาละกันเพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่ในแบบที่เราอยากจะเลือกในอนาคต
เจอปัญหาที่ว่านี่นานหรือยังคะ
อันนี้คือคุยกัน ช่วงปีที่แล้วเองค่ะประมาณต้นปีที่รู้สึกว่าเอ้ยเรามี
อืม
position เรามีจุดยืนแล้วว่าเราอยากจะอยู่ตรงไหนเราอยากจะทำงานกับคนแบบไหนเราอยากจะทำอะไรหรือว่าช่วงนี้เราอาจจะอยากแบบพักหรือเปล่าเพราะเราก็ทำงานมา20
อืม
เหมือน
กว่าปีเนอะ <laughs>
เหมือนมี
ไม่ได้พักเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันตัดสินใจยากไหมคะ
มีข่าวออกมาว่าแบบทัศนคติของพี่วุฒิกับพี่วุฒิไม่ตรงกัน
กลุ่มเป้าหมายไปอะไร
อ๋อจริงๆไม่จริงๆสำหรับวุ้นอะมันวุ้นไม่ค่อยมีปัญหานะส่วนใหญ่มันจะเหมือนกับ แล้วแต่เขามากกว่าค่ะแต่ว่าอันนี้วุ้นก็ไม่ได้อยากจะลง
อืม
detail มากเพราะว่ามันจบไปแล้วก็เลยคิดว่าเอาเป็นว่าโฟกัสที่ปัจจุบันว่าเฮ้ยวุ้น happy แล้วนะไม่ต้องห่วงวุ้นนะทุกคนอาจจะแบบเป็นห่วงเฮ้ยเดี๋ยวมีข่าวนู้นข่าวนี้อะไรอย่างเงี้ยวุ้นแบบ วุ้นก็ต้องแข็งแรงอะสุดท้ายแบบเราที่เราอยู่มาได้ทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าเราจะไม่เคยเจอปัญหาหรือข่าวอะไรใช่ไหมเราก็เจอมาเรื่อยๆแต่ว่าอะไรที่ทำให้เราแบบ
อืม
ฉันก็ยังเดินต่อไปได้แล้วก็อยากให้แบบ
อืม
วางแผนอนาคตดีได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่ที่ตัวเรา
การ การปล่อยมือมันตัดสินใจยากไหมเพราะจริงๆเซวาคือเราก็ปั้นมากับ
คือเรา
เรามา
มือ เออ
จริงๆก็ยากค่ะยากแต่ว่าก็มันเป็นสิ่งที่พอตัดสินใจแล้วเราคิดว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็เป็นสิ่งที่เราเหมือนเราอยากเคารพความรู้สึกของตัวเองด้วยว่า
อืม
เรารู้สึกยังไงเราต้องการอยู่ตรงไหนมากกว่าตอนนี้
แต่ก็ยืนยันใช่ไหมคะว่าไม่ได้มีการบีบหรือว่าอะไรก็คือเราประสงค์จะออกมาเอง
ค่ะ
อืม
แล้วมีโอกาสที่จะ
รอปั้นใหม่ไหมคะหรือว่าไม่แล้ว
อืม
จริงๆจริงๆเดี๋ยววุ้นคิดว่ายังไงอะถ้าเราทำได้มันจะมีโอกาสของมันเองที่เราจะทำคือซึ่งทุกวันนี้วุ้นอาจจะได้พักประมาณนึงนี่ยังไม่ถึงปีเลย
<coughs> อา
วุ้นก็มีแบบทำงานอยู่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดถึงเวลาอาจจะเป็นปีนี้อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆมาอัปเดตกันอีกทีก็
คืออยากพักตอนเนี้ยคือยังไม่
ไม่อยากพูดคำนี้เลยจริงๆก็ไม่ได้อยากพักขนาดนั้นแต่ว่าพักบ้างก็ได้อะไรเงี้ย
เออ
แต่มัน
หลายคนก็บอกว่าพักหน่อยก็ได้
ค่ะ
แต่มันไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงิน
ก็คือเป็นพักกายพักใจไปก่อน
เรื่องเงิน
เรื่องอะไรใช่ไหม
เราก็ไม่ได้จริงๆจริงๆวุ้นนะคะแบบ ที่ผ่านมาวุ้นว่ามันเป็นอะไรที่เราเริ่มต้นมาใช่ไหมด้วยความแบบเฮ้ยเราอยากทำธุรกิจเราอยากโฟกัสต่างๆซึ่งวุ้นคิดว่าสิ่งที่วุ้นทำอ่ะ วุ้นชัดเนอะว่าแบบวุ้นทำดีที่สุดแล้วทุกคนก็รู้จักแบรนด์แล้วก็เราก็เต็มที่แล้วก็ทุ่มเทเอาเป็นว่าโฟกัสในอดีตที่ผ่านมาวุ้นจริงจังแล้วก็เต็มที่แล้วก็เหนื่อยกับมันมามากแต่ว่าพอสุดท้ายแล้วเนี่ย
อืม
ทุกอย่างมันอาจจะไม่ได้ตรงใจเรา 100% เราก็ไปในทางที่เรา happy ดีกว่า
อืม
อืมอืมอืม
ธุรกิจต่อไปเราหุ้นส่วน
จริงๆจริงๆวุ้นหุ้นกับใคร ที่วุ้นรู้สึกว่า ทัศนคติตรงกันแล้วก็เหมือนศีลเสมอกันดีกว่าคือหลังจากนี้ยังไงก็ต้องมีค่ะวุ้นไม่ได้มีปัญหาไม่เคยทะเลาะอะไรเกี่ยวกับเรื่องหุ้นส่วนแต่ว่ามันเป็นความสบายใจที่เราอาจจะอยากอยู่ที่ไหนมากกว่านะวันนี้วุ้นอยากอยู่
อืม จะเป็นแบบเครื่องสำอางแบบนี้ไหมคะลายสินค้าต่อๆไป
คือจริงๆ beauty ก็เหมาะค่ะ
อา
<laughs> beauty ก็เหมาะแต่ว่าจะเป็นแบบยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวรอมีแล้วบอก
งานแสดงปีนี้จะมี
โอเค
อยาก
ให้เห็นไหมยังเลยหรือว่าแบบ
ปี
<chuckles>
ว่า
ที่แล้ว คือปีนี้ก็อาจจะมีคุยนะคะแต่ว่าวุ้นก็ยังไม่รู้ว่า บทมันจะโอเคไหมจะผ่านไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าน้องๆแฟนคลับก็คงอยากให้กลับมาเล่นหลายๆคนก็เดี๋ยวรอดู
โอเคครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
แต่เรื่อง